มาตะไม่รู้แต่ตอนนี้หน้าบานมาก ตอนนี้เทย่าหน้าบานเป็นกระทะมากค่ะคุณ ช่วงนี้เทรนด์นะคะคุณการกินนักฟุตบอลไม่ใช่ การมีแฟนเป็นนักฟุตบอลมันดีเหลือเกินเอามาอีกคู่หนึ่งคู่นี้ก็ตกลงปรงใจกันตั้งแต่ช่วงวันเกิดฝ่ายหญิงที่ผ่านมากุ๊บกิ๊บและบี้ KPN วันก่อนออกอีเวนต์คู่กันเต้นกันเป็นครั้งแรกแล้วคุณดู น้องเตี้ยหมาตื่นของดิฉันทำอะไรในงานอีเวนต์ชม โอ้โห บี้เขาก็เซียนอยู่แล้วเข้าใจไหมเขาเป็นนักร้องไงเขาก็เต้นระเบิดอยู่แล้ว คืนนี้อยากได้กี่ครั้งแอสโอ้โห เป้านาง strong มากตายแล้วคุณคะ ถ้าอยู่หน้าเวทีดิฉันว่า โอ้โห กระแทกหน้านะคะคุณ เสร็จแล้วปุ๊บ มาค่ะ โอ้โห โบยักษ์ของ <laughs> กุ๊บกิ๊บโอ้โห เหมือนสูง180นางเต้น โอ้โหนางซ้อมมาเป็นอย่างดี โอ้หน้ามันมาก คุณดูคุณดู โอ้โหท่าลีลาอาจจะจ้าสวยหยิ่งจ้า สะบัดผมไปมา เอาเลื่อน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  เลื่อนนี่เลื่อนของจริงนะ แต่บี้คว้าไม่ทัน แล้วกระชากตัวขึ้นมา ตายแล้ว จบ หน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นไง โอ้โห ด้วยช็อตนี้กุ๊บกิ๊บนี่ได้ใจเสียงกรี๊ดไปเต็มๆเลยค่ะคุณเอาฟังเสียงสัมภาษณ์ฉันหน่อย
เละ
โอ้ยเมื่อกี้ล้มด้วยอ่ะ ดีที่
มันเป็นท่า อย่าพูดคำว่าล้ม
รับทันนี่ถ้ารับไม่ทันนะ เห็นเลยว่าล้มจนอาจจะแบบเตี้ยลงก็ได้นะ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราแบบ เราเกิดมาจากการเป็น Victoria's Secret เข้าใจป่ะเรามีแบบเหมือนเขาเรียกว่าวิญญาณนักแสดงแล้วก็นางแบบแล้วก็นักเต้นในตัว เราก็สามารถเร็วเลยทุกคนก็แบบไม่รู้ว่าแบบมันเป็นการล้มอย่างเงี้ย
หน้ากิ๊บแบบ โอ้ย
นี่นะ นี่นะ ถ้าบี้เขารับไม่ทันนะ เตี้ยก็ด่าบี้อีก จริงๆทำไมไม่รับฉันที่รักนู่นนี่นั่นแหมนู่นน่ารักสูง 180 มีปีก Victoria's Secret อิจฉาเหลือเกินช่วงนี้นะ สวย